สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นโหมดสองสองกันนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นกับคุณโฟมนั่นเองนะครับ พร้อมแล้วหรือยังนะครับ ถ้างั้นมาดูกันเลยว่า เราจะชนะในเกมนี้ได้ยังไงครับ ก่อนที่จะรับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจที่ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้เราเล่นโหมดสองสองกันนะครับผม วันนี้เรามาเล่นกับคุณโฟมนั่นเองนะครับ เราสร้างโรงสนามนะครับ แล้วก็สร้างโรงศิลปกรโรงไฟฟ้านะครับ ช่วงต้นเกมนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญมาก อ่าเราก็สร้างโรงทหารราบไปเพื่อไปเก็บตู้คอนเทนเนอร์ครับ แล้วก็สร้างหอสไนด้วยนะครับผม นี่ก็สร้างทหารราบเร่งผลิตทหารราบใช้บูทฟ้าเข้าไปนะครับ เพื่อไปเก็บทรัพยากรได้รวดเร็วนะครับผม อืม โอเคนะครับ ผมก็อัพบ้านชั้นสองไปเลยนะครับ เพื่อปลดล็อกอู่เรือนะครับ หรือทางเรือนั่นเองนะครับ อันนี้ผมจะการบูทแดงไปนะครับ บูทแดงนี้จะเพิ่มความเร็ว สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มระยะการมองเห็นด้วยนะครับ ก็ถือว่าดีเลยทีเดียวครับ เพราะว่าทหารราบเราจะได้เร็วเก็บตู้เร็วมากขึ้น โอเคนะครับ สร้างรถเลยนะครับ ตรงรถเพื่อปลดล็อกกู้เรือนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็พยายามไปสอดแนมในบ้านเขานะครับ ว่าเขามีอะไรบ้าง ตอนนี้เราสร้างโรงไฟฟ้านะครับ รู้สึกว่าเราไม่พอนะครับผม อืม ตอนนี้ผมว่าจะลองไปสอดแนมดูกันว่าทำไมฐานเขาให้ผมเก็บทรัพยากรเยอะจัง อ่ะ โอเคครับ เจอทหารราบแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็เลยสร้างทหารราบอันนึงมา เพื่อไปเก็บทรัพยากรด้านข้างๆของผมเองนะครับ อัพบ้านชั้นสองเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็สร้างอูเรือเลยนะครับ เพื่อไปเก็บทางน้ำให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วผมจะการบูทฟ้าไปเลยเพื่อให้มันสร้างไวขึ้นนิดนึงนะครับผม โอเค ผมให้ทหารราบผมกลับมานะ เพื่อกลับมากันบ้านนี่เอง อืม ตอนนี้ผมรู้สึกว่าอยากสร้างโรงทรัพยากรอย่างหนึ่งนะ มามาดูบ้านคุณโฟมนั่นเองนะครับ อืม บ้านก็ขยายเร็วกว่าผมอีกนะเนี่ย เอาล่ะ ผมไปเก็บทรัพยากรอันหนึ่งนะครับผม เพื่อได้เงินมาได้ทหารมาเยอะๆนะครับผม เงินหรือทรัพยากรผมว่าเรียกอย่างเดียวได้ไหมอ่า ผมรู้สึกอย่างนั้นนะ เออ เออ ช่วงนี้ก็ใกล้สงกรานต์แล้วนะครับผม ไม่รู้ว่าวันนี้มีใครเล่นน้ำบ้างนะครับ ส่วนแถวๆผมเนี่ย เออ เล่น เล่นน้ำนะครับผม สาดน้ำกันอ่ะ เออ สนุกสนานเลยนะครับ ช่วง อ่า วันอาทิตย์นะครับผม ที่ผมเห็นนะ อ่า ไม่รู้ว่าช่วงนี้เขาเล่นหรือเปล่านะครับ ก็วันก็สงกรานต์นะ ขอให้คุณเล่นสนุกสนุกแล้วก็เดินความเดินทางความปลอดภัยนะครับผม <laughs> โอเคนะครับ อ่ะ ตอนนี้ผมก็ถามคุณโฟมว่าบุกเร็วใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ อยากถามเขาก่อนว่า อืมเขาต้องการบุกเร็วหรือเปล่า เราจะได้สร้างทหารแบบว่าไปกันบ้านฝั่งสีแดงคุณโฟมนี่เองนะครับ ว่าเอ้ย กันได้หรือเปล่า โอเคครับ เรือผมสร้างเสร็จแล้วนะครับผมก็จัดการเก็บตู้คอนเทนเนอร์ในทางน้ำกันเลยนะครับผม โอเคครับ โอ้โห ฐานราบของคุณโฟมเนี่ยเยอะมากเลยครับ ไปป่วนนี่เองครับ ไปตัดทรัพยากรให้ฝั่งตรงข้ามเสียเงินเล่นอะไรเงี้ยครับ อืม โอเคครับ มาดูบ้านคุณโฟมกันนะฮะ นิดนึง อ่า เรามาเก็บตู้คอนเทนเนอร์กันนะฮะ เราก็ได้เปรียบแล้วนะครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามได้เรือช้า หรือไม่เล่นเรือก็ได้นะครับผม ถ้าคิดว่าเรือไม่แข็งก็ก็แล้วแต่ฝั่งตรงข้ามนะ ก็อย่างน้อยก็ต้องสร้างป้อมสักหน่อยนะอะไรเงี้ย เพราะว่าด่านนี้มันได้เปรียบครับ เพราะว่าทางน้ำมันอยู่จุดศูนย์กลางนะครับ อ่า อยู่ตรงกลางนี่เอง ทหารก็ไม่ได้เยอะมากอะไรเงี้ย เจอทหารมาเขาจัดการทหารราบของเรานะครับ โอเค เอาล่ะ ผมไปเก็บตู้คอนเทนเนอร์ก่อนนะครับ นี่ผมมาดูบ้านสีเขียวหน่อยนะครับผมว่ามีอะไรบ้าง อืมช่วยโจมตีของคุณโฟมหน่อยแล้วกัน อ่ะ ผมจะใช้เรือไปโจมตีรถลงรถเขาเองนะครับ สร้างลงทรัพยากรหน่อยเพื่อระยะยาวนะครับ อืม เพื่อว่าเราจะได้ผลิตเงินได้เร็วๆ เราจะได้สร้างอะไรตั้งเยอะตั้งแยะนะครับ ตอนนี้ผมสร้างทหาร เอ็ม พี จี สักสามนายนะครับ เพื่อไปกันบ้านเรานี่เองนะครับผม เวลาเขาสร้างรถมา ผมจะได้กันได้นะครับผม อืม ฐานราบโจมตีเรือผมนะครับผม ผมหลบเลย เพราะว่าไม่การตอดทีนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยครับ เพื่อเราให้เราได้เปรียบมากขึ้นนะ โอ้โห ฐานราบเขาโคตรโหดเลยครับ ของสมาพานิ รู้สึกว่าเขาน่าจะอัพ อู้ ไม่ใช่ <laughs> ลงรถชั้นสองนะครับผม โอเค คุณโฟมได้ตู้คอนเทนเนอร์กล่องใหญ่นะครับ จะได้แบบได้เงินเยอะมากเลยนะครับ ก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับผม ทีนี้ผมก็ต้องรอนะครับ รออู้เรือผมเป็นชั้นสองก่อน เพื่อจะสร้างเรือลำใหญ่มา เพื่อไปจัดการพวกสีฟ้าแล้วก็สีเขียวนะครับผม อืม โห คุณโฟมสร้างลงทรัพยากรสองอันเลยนะครับ ก็ถือว่าไวมากเลยนะครับผม อ่า ตอนนี้ผมจะเอารถผมคิดว่าไปลองสอดแนมดีไหมนะ อ่า ผมไปลองดูก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย อ่า ต้องดูก่อนนะ ถ้าเรารู้การเคลื่อนไหวของฝั่งตรงข้ามเราจะได้รับมือถูกนั่นเอง อ่า อืม ก็ดูหน่อยแล้วกัน อ่า ผมใกล้เสร็จละ โอเค ผมได้เรือแล้วนะครับ เรือลำใหญ่ของเรานี่เอง damage แรง อึดด้วย สุดยอด โอเคนะครับผม ผมก็มาดูก่อนเคลื่อนไหว โอ้โห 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 เยอะมากเลย ผมรีบถอยเลย ไม่ ไม่ไหว ไม่ไหว เยอะเกิน เยอะเกิน <laughs> เยอะเกิน ไม่ไหวนะ เอาละ เอาละ ใจเย็น ใจเย็นนะ สร้างฐานไว้รอเลย แต่ถ้าเขาบุกมาเราก็กันได้นะ เพราะเรามีหอสไนอยู่ เพื่อไปจัดการฐานราบนั่นเอง แล้วก็สร้างฐาน วี จี จะเยอะเลย อืมอืม อ่า รู้สึกว่าเรือผมออกมาช้าหน่อยนะเฮ้ยเฮ้ยเขาสร้างเรือนี่ โดนผมคุมเรือไปแล้วเนี่ยอ่ะเขาจะสร้างเรือมาต่อต้านผมเนี่ย เสียเงินนะครับนี่เออ คือหกนาทีก็ถือว่าไวมากเลยนะคือแบบแอบมาสร้างประมาณเนี้ยพร้อมกันนะเออถือว่าไวมากเลยทีเดียว นะครับแต่ก็ไม่ได้กินผมหรอกนะครับเพราะผมคุมคุมเรือเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมใช้เรือจัดการยิงตอร์ปิโดครับหรือป้อมยิงทางน้ำนะครับผม อ่า ผมว่าจัดการบูทฟ้าไปนะเพื่อเพิ่ม damage ของเราแล้วก็เพิ่มความเร็วของเรือเราด้วยนะครับ ดูเรือผมสิยิงรัวมากเลยดูดิปืนกลยิงยิงมากเลย ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมคุมเรือได้สมบูรณ์แบบเลยนะครับผม อ่าเรือจระเข้ผมมาแล้วมาซ้ำต่อนะครับ <laughs> ดูเรือจระเข้ผมสิ เป็นไซย่าเลยทีเดียวนะครับผม <laughs> โอเคมาเรามาดูบ้านสีฟ้าต่อนะฮะเราจับตาดูสีฟ้าละตอนนี้สีเขียวโดนผมคุมเรียบร้อยนะฮะ เขาจะสร้างอะไรมาผมยิงทิ้งหมดนะครับผม อ่า ผมจัดการบูทฟ้าไปนะเพื่อผลิตทรัพยากรให้เร็วขึ้นนิดนึงนะครับผม เฮ้ยเฮ้ย มี hammer มีสร้าง hammer ด้วยนะครับแล้วก็ฐานราบนะครับ โอเค แล้วก็เตรียมกองทัพให้เพียงพอครับเพื่อที่จะเราจะไปบุกกันนะฮะ อ่าอ่า เรือจระเข้ผมมาอีกลำแล้วอ่าซ้ำต่อครับผม มาซ้ำสีฟ้าต่อนะฮะให้มันกระจายกระจายหน่อยนะครับอืมยิงไม่ถึงหรอกเรือจระเข้ผมยิงไกลกว่าอย่างนี้ผมยิงฟรีเนี่ยเสียฐานไปเรื่อยๆนะเนี่ย อ้าว โอเคผมเตรียมกองทัพไปเลยนะฮะ นะครับผมเตรียมกองทัพไปเลย โอเค อืมตอนนี้ผมรวมกลุ่มนะยี่สิบแปดนาย เฮ้ยเฮ้ยเขาแอบสร้างป้อมอ่ะป้อม ทางน้ำนะครับผม ผมยิงทิ้งหมดนะครับเสียเงินนะครับผมเสียเงินฟรีนะฮะ แอบแอบเนียนมาสร้างอะไรเงี้ยก็ถือว่าฉลาดเลยทีเดียวนะศัตรูก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ยอืม แต่ผมบังเอิญมาเห็นก่อนเนี่ยก็เลยโดนยิงฟรีนะครับผม <laughs> แต่ผมจัดการอัพบ้านชั้นสามเลยเพื่อเราจะได้เปิดล็อกทหารและสร้างทหารได้เยอะขึ้นนะครับผมจัดการบูทแดงเข้าไปนะฮะเพื่อให้ทหารราบเรากับรถถังเรา ยิงแรงขึ้นอ่าจะได้จัดการทหารของฝั่งศัตรูให้เร็วขึ้นนะครับ อืมศัตรูโหดมากเลยนะครับอือหือทหารเราตายแบบเทอตัวเทอตัวนะครับรัวๆเลยนะครับสิบเจ็ดตัวแล้วฮะอ่า เร็วมากเลยถือว่าศัตรูไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย อืมวันนี้ผมสร้างทหารล่าไว้เผื่อว่ามันสวนกลับอะไรอย่างงี้ นี่เรือเรา ยิงแฮมเมอร์ของเขานะครับผม อืม ตอนนี้ผมก็รออัพบ้านนะสร้างทหาร ไปเรื่อยๆครับผมอืมสร้างอีกโรงรถอีกหนึ่งนะเผื่อมันผลิตไม่พอครับผมจากได้ไวๆเราก็ต้องสร้างให้มันเยอะขึ้น ตอนนี้ผมจัดการ ลงสีเขียวนะครับผมลง ลงรถนะครับ ทหารทั้งหลายเราไปบุกแนวหน้ากันไปช่วยกำลังเสริมให้แนวหน้าของเรากันดีกว่านะ เฮ้ยแฮมเมอร์เขามาตีเรือจระเข้ผมแล้วนะ ผมรู้สึกว่ามันแรงมากเลยนะเนี่ยโอ้โห สมาพันธ์แรงจริงๆนะเนี่ยอืมอืม ตอนนี้ผมทั้งเรือจระเข้ทั้งทหารราบโอ้โห บุกสองทางนะ ทั้งบกทางน้ำเลยนะครับผมผมจะการบุกทหารราบ ไปนะครับเพื่อ damage เราแรงขึ้นนิดนึงนะครับผม โอเคนะครับผมลองว่าจระเข้เรายิงถึงไหมเอ่ยเฮ้ยขยับร่องนี้มันมีน่าจะมีร่องนี้ ลองเข้าร่องนี้ดีกว่าเผื่ออาจจะถึงก็ได้นะอ่า นะครับ อ่าตู้คอนเทนเนอร์กล่องใหญ่เราโผล่มาแล้วนะเรารีบไปเก็บเลยดีกว่านะเพื่อเราจะได้มีทรัพยากรเราจะสามารถสร้างกองทัพมาได้ ต่อต้านของสีฟ้านั่นเองนะครับผมผมจัดการยิงฐานใหญ่เลยนะ <laughs> ตีฟรีมาก ตีฟรีอะเออ ตีฐานใหญ่นะเพื่อไม่ให้สีเขียวเนี่ยสร้างกองทัพได้นะครับผมถ้าเราตีฐานใหญ่แล้วศัตรูไม่สามารถสร้างกองทัพมาได้เลยนะครับผม เอาละผม อ่าเอาทหารราบอ่าเป็นหน่วยเสริมนะหน่วยเสริม นี่ผมก็ยิงไปเรื่อยๆนะสั่งการยิงไปเรื่อยๆอ่ะ ตีบ้านอย่างเดียวไม่สนละเฮ้ยเรือผมมาอีกลำหนึ่งละมาเสริมต่อต่อให้พังปุ๊บผมก็ใช้ เรือเสริมมาให้เกิดเป็นประโยชน์นะครับผม เอาละเฮ้ยตู้ คอนเทนเนอร์อย่างใหญ่นะครับก็เก็บนานอยู่นะ ถ้าอยากเก็บใบๆก็ อัพทักษะเยอะเลยนะครับมันมีทักษะอยู่ที่แบบเก็บ ตู้คอนเทนเนอร์ใบขึ้นนะครับอันนี้ก็เวลน้อยๆ <laughs> ก็ โอเคใช้ได้นะครับอืมเฮ้ยทหารสีฟ้ามาแล้วอ่าผมมีทหารพ่นไฟแล้วก็ทหาร ราบนะครับแล้วก็มีรถถังเล็กๆน้อยๆนะครับผมรู้สึกว่าเขาเน้นทหารราบมากกว่าเรานะเนี่ย <laughs> รู้สึกว่าเราสู้ไม่ได้นะผมว่าลองถอยดีกว่านะผมว่ารู้สึกไม่ไหวละ ไม่งั้นเราเสียทหารไปเยอะแน่กลับดีกว่า โอเคลากเข้ามาเลย โอเคนะครับ ถอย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  ถอยถอยเจ้าพนาน อืมโอเคเรารวมกลุ่มนะฮะรวมกลุ่ม รวมกลุ่มนะครับรวมกลุ่ม อืม เฮ้ย บ้านสีเขียวแตกแล้วครับ มา มาตีสีฟ้าต่อนะครับ ผมรู้สึกว่าเรือผมมันตีไม่ถึงละอ่ะ เลยว่าไปตีสีฟ้าต่อเลยนะครับ เฮ้ย เฮ้ย คุณโฟมบุกแล้วนะ คุณโฟมบุกแล้วนะ ใช้ทหารราบเป็นแนวหน้านะครับ อ่า เพื่อแบบจัดการทหารราบก่อนอะไรเงี้ย แล้วแบบหน่วยแบบพิเศษหลักๆอ่ะ เออ หา เอ็ม จี อะไรเงี้ย เออ แบบไว้หลังอะไรเงี้ยครับ เฮ้ย คือถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เฮ้ย รถเข้ามาแล้วว่ะ เราก็ต้องบุกด้วยนะ เออ ไม่ให้สีฟ้าไปกันสีเขียวนะครับ นี่เอง ถ้าเขาจะแบบว่า กันสีเขียว เขาก็โดนผมตีฐานอยู่ดีนะครับ เอ้ย เขาบุกแล้วอะ คุณโฟมบุกแล้วนะครับผม กองทัพเยอะมาก อ่า ผมก็พิมพ์ไปว่า อ่า มันพลาดแล้วมันไม่ยอมเล่นเรือนะครับ แต่ผมโดนผมคุมกำเนิดก่อนนะครับผม อ่า มันก็เลยไม่ทันเล่นเรือนะ เล่นเรือช้านะครับผม ช้าไปนิดนึงก็เรียบร้อยเลยครับ ผมก็จัดการเรียบร้อยเลย อืม ผมเลยสร้างหอสไนสักอีกป้อมหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราจะ เพราะเห็นว่าเห็นฐานราบมันเยอะนะครับ อ่า หอสไนเนี่ยก็ยิงฐานราบค่อนข้างแรงนะครับผม ก็ถือว่ากันได้ดีอยู่เลยนะครับ อ่า เพราะว่าจากการฐานราบไปนะครับ ผมก็ถามว่าคุณ คุณแบกทางเรือเหรอครับ ก็ใช่ครับผมก็ ไม่ได้เชิงว่าแบกนะ คือ คือเขาเล่นช้าเองอะ ผมก็โอเคได้เปรียบเลย นะครับผม อ่า เขาก็พิมพ์ไปว่าเขาติดใจฐานราบนะ รู้สึกว่าชอบฐานราบแบบ หน่วย หน่วยเสริมนะครับผม เล็กๆน้อยๆนะฮะ อ่า ผมก็ถามพี่เขาว่า อ่า เฮ้ย ชอบตัวไหนอ่ะ เออ ฐานราบตัวไหน อยากถามต่ออะไรเงี้ย อยากรู้ว่า เอ้ย เขาชอบ ทหารแนวไหนอะไรเงี้ย เออ จะได้แบบว่า อ๋อ เขาชอบแบบนี้นะ อะไรเงี้ย อ่ะ อ่ะ เฮ้ย เขาก็ถามผมว่าตีบ้านใช่เหรอ ผมก็ ผมก็คิดในใจว่า มันตีถึงเนาะ ก็ เราก็ไม่ต้องจำเป็นบูททองนะ เพราะเราผมรู้สึกว่ามันได้เปรียบ ผมก็พิมพ์ไปประมาณว่า เฮ้ย ผมอัพเรือมานะ ผมมีช่วงยิง หกจุดห้า นะ มันเพิ่มช่วงยิงได้นะครับผม ก็ถ้าเราอัพไปเรื่อยๆนะ มันก็เพิ่มช่วงยิงก็ยิงไกลขึ้นนะ อ่ะ นี่ผมก็ตีไปเรื่อยๆนะครับผม อ่า ผมก็พิมพ์ไปประมาณนี้นะครับ อือฮึ เอาล่ะ ผมว่ารู้สึกว่าชัยชนะมันอยู่ที่หน้าแล้วนะครับผม ถือว่าเป็นเกมที่ดีเลยทีเดียวสำหรับผมนะ นี่ผมรู้สึกว่าต้องไปสอดแนมสีฟ้าหน่อยให้มันมองเห็นหน่อยนะ อ่า แมปมันมืดมนนะครับ บางทีเรือจระเข้มันอาจจะมองไม่เห็นก็ได้ก็เลยยิงไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เพิ่มการเอ้ย เอ้ย สีเขียว เฮ้ แอบสร้างเหรอ โดนยิงฟรีดีครับ ยิงฟรีนี่ครับ เฮ้ย รู้สึกว่าคุณโฟม รู้สึกว่าจะอัพทหารราบอย่างเดียวนะเนี่ย อืม ถือว่าทหารราบของเขาโหด โหดมากเลยนะเนี่ย อืมผมก็ตอบไปว่าอ่าถ้าเราชอบหรือรักมันแล้วก็ควรอัพมันให้มันสุดเต็มไปเลยนะครับ อ่า แบบโกงๆเวอร์เลยนะถ้าแบบเราอัพทหารหรือรถถังอะไรเก่งๆเนี่ย มันจะเวอร์มากเลยนะ <laughs> จริงๆนะ โอเคนะครับผมจัดการตีลงไฟฟ้าหน่อยนะครับผม อืมฐานสีฟ้าเนี่ยมันอึดมากเลยนะเนี่ย ตอนนี้เหลือสีฟ้าอย่างเดียวนะครับมีสีเหลืองผมนี่เองแล้วก็ คุณโฟมสีแดงนะครับแล้วก็รุมฐานสีฟ้านั่นเองครับก็เหลือคนเดียวละแล้วก็จัดการมันเลยนะครับ เต็มที่เต็มที่ นี่ฐาน เอ็ม พี จี ของคุณโฟมแรงมากเลยดูดิตีฐานแรงมาก แรงกว่าผมอีกนะเนี่ย ผมผมก็ไม่ได้อัพหา เอ็ม พี จี เยอะนะเพราะว่าผมไม่ค่อยเล่นมันบ่อยสักเท่าไหร่นะครับผม ก็อัพไปก็ดีนะครับผมก็ได้แบบจัดการรถถังได้ประมาณหนึ่งนะครับผม เอ็ม พี จี ก็แก้ขัด เจอรถถังอะไรต่อต้านพอได้อยู่นะไม่ก็ไม่ได้คงเก่งขนาดนั้นนะส่วนใหญ่ผมรู้สึกว่าหา เอ็ม พี จี มันก็เยอะๆก็เก่งนะแบบ ยิ่งเยอะมันยิ่งเก่งอะผมรู้สึกอย่างนี้นะยิ่งเยอะยิ่งเก่งนะแต่ว่ามันแพ้ทางแบบ พวกทหารพ่นไฟหรือรถพ่นไฟอะไรเงี้ยมันอาจจะแพ้ทางง่ายครับเราก็ต้อง ใช้รถถังเป็นแนวหน้าอะไรเงี้ยเหมือนอาจจะเก่งขึ้นแบบสามล้านเปอร์เซ็นต์กันเลยก็ได้นะครับ โอเคครับอุ้ยคุณโฟมอัพชั้นสี่ว่ะ อัพชั้นสี่ก่อนจบเกมแล้วเนี่ยถือว่าเงินเหลือๆเหลือๆมากเลยนะครับผม เหลือมากเลยแล้วก็เป็นชัยชนะของเรานะครับผม สบายสบายนะครับผมอืม ตอนนี้ก็เหลือลงทหารราบครั้งสุดท้ายนะครับผม อ่าชัยชนะก็อยู่ที่ผลลัพธ์นั่นเองนะครับผม ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับและอย่าลืม กดติดตามของคุณโฟมนั่นเองเดี๋ยวผมทิ้งเครดิตไปให้นะครับเพื่อไปติดตามได้ง่ายขึ้นครับผมขอบคุณครับ